สำเร็จของคณะ เอ็กซ์ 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 นะคะ เราก็จะทำตารางสำเร็จรูปออกมาให้ท่านเลย ท่านสามารถ Import ออกจากระบบได้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึงว่าระบบนี้เข้าไปอย่างไรนะคะ คือตัวชี้วัดที่ท่านเลือกไว้จะปรากฏ ตัวชี้วัดไหนที่ท่านไม่ได้เลือกไว้จะไม่มีนะคะ แล้วก็แล้วก็ค่าเป้าหมายก็จะเป็นไปตามที่ท่านกำหนดไว้แต่เดิมนะคะ แล้วก็ในในความหมายกับระดับนั้นเป็นเท่าไหร่เราก็จะเขียนค่าเป้าหมายไว้สองแบบ ทั้งความหมายแล้วก็ระดับ เพราะระดับเราเราทำเป็น rating scale ไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็จากนั้นค่าที่ได้ ค่าที่ได้ก็คือท่านทำได้จริงเท่าไหร่ ท่านทำได้จริงเท่าไหร่นะคะ ก็อย่างอย่างอันนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าผู้บริหาร สี่จุดสี่ นะคะ แต่เราต้องการ สี่จุดห้าหนึ่ง เพราะนั้นก็ประเมินออกมาว่าไม่บรรลุ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ห้า ข้อได้ ห้า ข้อก็เป็นบรรลุ ก็ไล่ไปแบบนี้นะคะ ก็ทางสำนักงานวางแผนก็มันจะ create ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ท่านเข้าไป import form ได้เลย